ปัญหาการจราจรโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครถือได้ว่าเป็นปัญหาที่เรียกว่าเรื้อรัง
ค่ะ
สำหรับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนก็ตกเปิดเทอมก็เปิดกันแล้วทุกโรงเรียนนะคะการจราจรเรียกได้ว่าสาหัสทีเดียวในช่วงเย็นๆคสช.ก็ได้มีการสั่งการค่ะให้แก้ไขปัญหามาเฟียวินรถจักรยานยนต์รับจ้างรถแท็กซี่รวมไปถึงวินรถตู้โดยสารให้เสร็จภายในหนึ่งเดือนนะคะขณะที่กรุงเทพมหานครเองก็เร่งตรวจสอบสภาพถนนเก้าจุดสำคัญเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนแบบนี้ค่ะ
อืม
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหารือกับผู้บังคับการตำรวจนครบาล หนึ่งถึงเก้า แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะในการจัดการจราจรในช่วงเปิดเทอมรวมถึงการแก้ไขสภาพถนน เก้า จุดสำคัญตามโครงการแก้ไขปัญหาจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงฤดูฝนทางด้านกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่เร่งทำความสะอาดท่อระบายน้ำแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือประชาชนในชั่วโมงเร่งด่วนหากว่าเกิดฝนตกแล้วก็ประสานงานกับตำรวจจราจร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ ทางด้านพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็เปิดเผยว่าในจุดที่มีปัญหานั้นจะมีการจัดตำรวจจราจรเข้าไปดูแลเป็นพิเศษทั้งรถจอดรอผู้โดยสารเป็นเวลานานในซอยที่มีความแคบแผงค้าขายบนฟุตบาทโดยจะนำแผงเหล็กสีเขียวไปติดตั้งแบบถาวรค่ะทางด้านพลโทธีรชัยนาควานิชแม่ทัพภาคที่หนึ่งเปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับในการแก้ไขปัญหาผู้ใช้บริการสาธารณะนะคะว่าคสช.ก็ได้มอบให้กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์แก้ไขปัญหาวินรถจักรยานยนต์รับจ้างมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดแก้ไขปัญหารถตู้แล้วก็กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์แก้ปัญหาแท็กซี่ค่ะโดยมีกองทัพภาคที่หนึ่งดูแลเรื่องของการข่าวเนื่องจากที่ผ่านมาได้รับการร้องเรียนจากประชาชนนะคะว่ามีการเรียกเก็บค่าโดยสารในอัตราที่เกินจริงหากพบว่ามีการร้องเรียนจะดำเนินการทางกฎหมายเบื้องต้นก็ให้ทหารค่ะเข้าไปตรวจสอบวินรถทุกแห่งแล้วเพราะว่ามีรายชื่อผู้มีอิทธิพลอยู่ที่คสช.หมดแล้วค่ะ
ซึ่งการประเมินผลการทำงานนะคะจะมีขึ้นทุกสัปดาห์ด้วยอยากให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมให้เร็วที่สุดภายในหนึ่งเดือนเนี่ยจริงๆแล้วประชาชนน่าจะได้รับรู้แล้วว่าเรื่องของการควบคุมคุมเข้มและดีผลดีต่อผู้ที่เป็นผู้โดยสาร
ค่ะ อืม